ปืนแตก
โบราณเนี่ยผมว่าเอาเก็บที่พิพิธภัณฑ์
ปืนแตก
ให้พี่โต้งบินสักหน่อยไหม
อย่าให้พี่โต้งบินนะหน่อยโถเอ้ย
ใครนี่อ่าสวย
ได้แล้วพี่ใช้ได้แล้ว
แตกเลย
ใช่ใช่
พอได้แล้วก็ยาวเลยตอนเนี้ย
ไม่เอาขึ้นทีนี้เหรอ
ไม่เห็นเลย
อ๋อ ผมลืมเอา
อ่า
แกนมาเพราะว่าตั้งใจมาเปิดลำนู้นให้เขา เอาแกนแกนที่
จะได้เหมือนกัน
มีปีกขึ้นมาลืมแกน
คือรุ่นเนี่ย
นิดหน่อยนิดแข็ง
เวลาเวลาใช้ไฟไฟฟ้านี่ใช้สองสองพันสี่เวลาน้ำมันใช้สี่ประกายใช่ไหมใช้สี่สี่ประกาย